สรุปผลการดำเนินงานที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดี Good Practice ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง ภายใต้การบริหารงานของนางปณิสราพิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง และศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุกแห่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการเงิน การออมเงิน สวัสดิการ และสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรัง ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง
ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษาในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานศึกษา และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง โดยพร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากรให้การต้อนรับผู้บริหารและบุคลากรจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เข้าศึกษาดูงานเพื่อขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ การบริหารจัดการและการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนและการพัฒนารูปแบบ
การดำเนินการห้องเรียนออนไลน์ Flip Classroom และการดำเนินการ OOCC และการเรียนรู้ตลอดชีวิตห้องสมุดประชาชน
ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดตรัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง มอบหมายให้นางสุนิสามันซิ่วครูสกรตำบลบางรัก นางสาวรัตนาคงฉางครูสกรตำบลนาโตหมิง นางสาวปรียานุชศรีทองเที่ยวครูสกรตำบลนาพระ และนายชานนท์พนมรัตน์ครูสกรตำบลน้ำผุด เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานและการบริหารจัดการงานสารบรรณ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง
ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง มอบหมายให้ นางกิติยาพรทองแกมแก้ว ครู นางอารีทองดี ครูสกรตำบลนาบิหลา นายพิชัยนาคสะอิ่ง ครูสกรตำบลนาตาล่วง และนางสาวชวันตาบุญสร้าง บรรณลักษ์ เข้าร่วมโครงการถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนความคิด การจัดรายการวิทยุ และการประชาสัมพันธ์ สกรจังหวัดตรัง
โดยมีนางนภา จิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรังเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง